สวัสดีครับผู้ชมครับ เราย้อนมาดูบรรยากาศเขาดาว เก้าสิบ วันมหกรรมกีฬาซีเกมส์นะครับในวันที่ เก้า เดือน เก้า และอีก เก้าสิบ วันมหกรรมซีเกมส์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีจะเปิดฉากขึ้น ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆครับ
ก่อนเห็นเสกสรรขยับเอาครับบอลตกเสกสรรเสกสรรให้มาโล่งๆจับกดแล้วยิง
ไปเริ่มกันที่เกมสุดมันในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่สาม ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ของเสกสรรไม่ล้ำนะครับ
ไทยได้ประตูขึ้นนำมาเลเซียไปก่อนจากคคนะคำยก
ดึงจังหวะแล้วก็จ่ายถวายพานมาให้กับคคนะครับจับหนึ่ง
แต่ก่อนจบครึ่งแรกนาทีที่สี่สิบมาเลเซียมาตีเสมอได้จากไอซาฮาดี
โค้งเปิดมาแล้วของเขาได้ยิงโอ้โห
ครึ่งหลังไทยมีโอกาสยิงหลายครั้งแต่ทำไม่ได้จนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
ที่เราเลือกช่องนี้ยศกรบุรพายศกรเกี่ยวได้ไปถึงชวัตวิทย์
เกมทำท่าจะเสมอกันครับ
ชวัตวิทย์
แต่ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สอง ยศกรบุรพา
มาเลยครับยศกร ตัวเพียบอยู่
ไหลบอลเข้ากลางให้กับคคนะคำยก
มีตัวมียศกรเพื่อนมีโยก
ยิงเข้าไปให้ไทยนำสองต่อหนึ่ง
โยก
เป็นลูกที่สองของคคณะดาวรุ่งจากเมืองทองยูไนเต็ดและเป็นประตูชัยให้ไทยเอาชนะมาเลเซีย
ไหลไหม
สองต่อหนึ่ง ไทยคว้าแชมป์กลุ่ม F ด้วยการมี เจ็ด คะแนนเท่ากับเลบานอน แต่ประตูได้เสียไทยดีกว่า ได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียต้นปีหน้าทันที
สองประตูที่เขาทำได้ในเกมนี้ต้องบอกว่า
โดยก่อนจะถึงตอนนั้นครับภารกิจสำคัญของทีมชุดยูยี่สิบสามของโค้ชธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
ยอดเยี่ยมทั้งสองลูกเลย จบเกมครับโอ้โห
ก็คือการทวงคืนเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมส์
เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆครับทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียได้สองประตูต่อหนึ่งครับ
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพเปิดฉากเก้า ธันวาคมนี้ และมหกรรมกีฬาซีเกมส์ก็เริ่มนับถอยหลัง เก้าสิบ วันแล้วครับ ในงานแถลงข่าว เก้า เดือน เก้า นับถอยหลัง เก้าสิบ วัน รวมใจคนไทยเชียร์ให้สุดใจคว้าชัยซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ งานจัดเมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยมาเปิดงาน ไฮไลท์ของงานคือการเปิดตัวเพลงประจำการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในชื่อเพลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของสองศิลปิน Fucking Hero หรือกอล์ฟณัฐวุฒิศรีหมอก และ วี Violet หรือ Violet Bottier ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและแฟนกีฬาชาวไทย หลังจากนั้นนักกีฬาทีมชาติไทยได้เข้าร่วมกิจกรรม Inspire the Game คลินิกกีฬาปลุกพลังฝัน เพื่อสาธิตและแบ่งปันเทคนิคกีฬาให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโรดโชว์และทรูปคาราวานเพื่อสร้างกระแสการรับรู้การเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ โดยจะจัดงานต่อที่จังหวัดชลบุรีเดือนตุลาคม และจังหวัดสงขลาเดือนพฤศจิกายน ส่วนอาเซียนพาราเกมส์จะมีกิจกรรมโรดโชว์ที่นครราชสีมาเดือนมกราคมปีหน้า
ไปตามห้างสรรพสินค้าตามที่ต่างๆนะเพื่อไปโปรโมทนะครับเพื่อไปแนะนำนักกีฬานะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่เราเรียกว่าเป็นการจัดซีเกมมิติใหม่นะคือหรือว่าที่เราเรียกว่า Green ซีเกมนะจะเห็นว่าธีมของเราเนี่ยจะใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ย่อยสลายได้การเมืองก็จะไม่มีผลกระทบแน่นอนนะเราก็ยังเดินหน้าตามแผนงานทุกอย่างครับ
ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยเท่าที่คุยกันครั้งสุดท้ายก็จะมียอดประมาณ สามร้อยคนนะครับซึ่งซึ่งก็จะลดจำนวนลงนะครับซึ่งก็หลังจากการเมืองที่ผ่อนคลายลงก็ไม่แน่ว่าทางกัมพูชาก็อาจจะมาเพิ่มกว่านี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการประสานงานของระหว่างทางการกีฬาคณะกรรมการโอลิมปิกแล้วก็กระทรวงต่างประเทศด้วยครับสำหรับกัมพูชาครับ
สำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพใน สาม เมืองนะครับ ที่กรุงเทพชลบุรีแล้วก็ที่สงขลา เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามมาต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อินทรุวิธานลาไปก่อน สวัสดีครับ